สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถสวย วี ไอ พี น่าใช้ หนึ่ง คันนะครับ คลาสสิกสุดหรูกับ Nissan Cefiro สภาพสวย หนึ่งในพันนะครับ นานๆจะได้เจอสภาพนี้นะครับ สี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ รถสวยสมบูรณ์ทั้งคันนะครับ ใครที่กำลังหารุ่นนี้นะครับ จัดไปเลยครับ แจ่มๆ นานๆจะได้เจอสภาพ หนึ่งในพัน กล้าการันตีว่าสวยจริงครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ คันนี้ Nissan Cefiro เอ สามสอง ครับรถสภาพพร้อมใช้สีสวย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างแน่นๆ เก็บมาใหม่นะครับ คันนี้เป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับ สีพิเศษนะครับ ใครที่สนใจอยากได้ใช้งานนะครับ สภาพสุดแจ่มเลยครับ หลังคาไม่มีผุเลยครับ รับรองว่าแจ่มจริงๆ ใครที่หารุ่นนี้นะครับ สายสะสมสายใช้งานคุ้มสุดๆนะครับ สภาพงามหนึ่งในพัน นานๆจะมีมานะครับ ภายในดูแลมาดีมากๆนะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้า กระจกหน้าซ้ายขวาก็พับไฟฟ้าด้วยครับ ระบบเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆนะครับ คันนี้วางเครื่องใหม่เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ เครื่อง Japan นะครับ เครื่องญี่ปุ่นนะครับ สภาพเรียกว่าสุดคุ้มแน่นอน ราคาสภาพสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ ตกแต่งลายไม้ระบบไฟฟ้าทั้งคัน ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบสมบูรณ์ กระจกขึ้นลงไฟฟ้า สี่ บาน กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ยางดอกเต็มนะครับ สีสวย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ริ้วรอยนิดๆหน่อยๆนะครับ สภาพนี้ราคานี้นะครับ วี ไอ พี คลาสสิกแน่นอน ใครที่สนใจเข้าใจนะครับ รถอยู่ที่ท่าม่วงกาญจนบุรีนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย รับประกันได้รถทุกพื้นที่นะครับ จับจองกันได้เลยครับ ขอรูปขอคลิปได้ครับ วิดีโอไปครับ คอไปครับ โทรไปครับ ไลน์ไปได้เลยครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ คัดมาจากกระบี่มือหนึ่งเรื่องเซฟิโลของช่องผมนะครับ ถ้าเป็นเรื่องเซฟิโลแนะนำเลยครับว่าพี่คนนี้ไว้ใจได้ครับ ไม่สวยไม่ส่งต่อไม่ดีไม่นำเสนอและแกบอกเลยว่าคันนี้ตั้งแต่ทำมาหนึ่งในพันแน่นอนนะครับ สวยสุดคุ้มนะครับ สปอตไลท์ครบไฟเลี้ยวข้างอยู่ครบนะครับ ฟังเครื่องยนต์กันดู เครื่องยนต์เดินนิ่งเรียบเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ สุดคุ้มนะครับ เกียร์เดินหน้าถอยหลังปกติไม่มีรอ ไม่มีกระชาก ไม่มีกระตุกนะครับ ภายในก็สวยสภาพดีมากๆนะครับ ใครหานะครับ ราคานี้นะครับ สุดคุ้มแน่นอน ไม่ต้องต่อให้เสียเวลา สี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ ใครสนใจบ้านไกลบ้านไกลไม่สะดวกเดินทางจัดส่งให้ได้นะครับ โทรเจรจาสอบถามในรายละเอียดค่าใช้จ่ายการจัดส่งดูนะครับ คันนี้ขาย สี่หมื่นแปดพัน บาท สภาพสุดคุ้มสุดงามราคาสุดยอดแล้วครับใครที่สนใจนะครับ ซื้อไปไม่ต้องเก็บงานสีก็สวยสภาพก็ดีเกียร์เครื่องยนต์ก็สมบูรณ์ นี่นะครับ ไฟสปอตไลท์อยู่ครบไฟส่อง เวลาเราเลี้ยวข้างก็อยู่นะครับ เปิดไฟเลี้ยวไฟข้างก็จะสว่างออกมานะครับ นี่ครับ สีสวย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รุ่นนี้นะครับ บอกเลยว่าหลังคานี่มีผุทุกคัน คันนี้ดูหลังคานะครับ เนียนครับ ดูแลมาดีมากๆนะครับ ใครที่สนใจนะครับ เครื่องวางใหม่ Japan นะครับ ใช้งานได้ปกติยางดอกเต็ม ล้อแม็กขอบ สิบห้า เดิมนะครับ นี่นะครับ สนใจนะครับ เครื่อง Japan เครื่องญี่ปุ่นนะครับ รับรองว่าสุดคุ้มแน่นอน โทรเลยครับ